สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนมาทำคลิปตัวละครล่องหนนะคะ อย่างเช่นเหมือนแบบสี่ตัวละครอย่างเงี้ย เหมือนเราไปเจอคลิปสี่ตัวละครใช่ไหม แล้วเราวันอยากได้แค่เราคนเดียวนะคะ แบบในคลิปอยากให้มีเราแค่คนเดียว แต่เราอยากใช้ท่านั้นของในคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนทุกคนกันเลยนะ ซึ่งแบบยังมีบางคนนะคะที่แบบว่าเขาไม่รู้นะคะ ว่าแบบต้องทำยังไง ต้องทำแบบไหนนะคะ เห็นแบบว่าคนนั้นทำคนนี้ทำนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสอนกันเลยนะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย ไปกัน อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาค้นหาตัวละครล่องหนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนพิมพ์ตามนี้กันเลยนะ พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องมากดติดตามตัวละครล่องหนก่อนนะทุกคน ตามนี้เลย พอมันขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนให้ทุกคนกดติดตามได้เลยนะคะ เราจะกดติดตามกี่แอคก็ได้นะคะ แต่เราต้องดูดีๆนะคะ เราต้องกดติดตามดูดีๆนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าใช่เป็นตัวละครล่องหนก็จะเป็นแบบแบบหน้าตาแบบเป็นสีพื้นนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูข้างในนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้พี่กดติดตามผิดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรากดออกก่อนนะคะ เราไม่ติดตามนะ ตัวละครจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเหมือนไม่มีตัวละครนะคะ แต่ให้เรากดติดตามไว้เลยนะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาไปใช้ในคลิปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะไม่มีอะไร ไม่มีโพสต์ ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นแค่เหมือนแบบแอคคล้ายๆเหมือนเปล่าๆเลยนะคะ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้นะคะในการทำคลิปนะ ส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ อีกชื่อของตัวละครล่องหนนะคะ ที่พี่ทราบมานะคะ อันนี้จะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะ ให้ทุกคนไปกดติดตามไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะกดกี่ตัวละเอ่อกี่แอคก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วแต่เราเลยนะ ซึ่งพี่ก็กดกดไว้นะคะ นี่คือที่พี่กดไว้เลยนะ แล้วก็เราก็ไปเช็คข้างในเหมือนเดิมเลยนะ ว่าเหมือนแอคอันนู้นไหม เหมือนแอคอันก่อนหน้านี้ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวละครล่องหนคืออย่างที่พี่บอกคือ หนึ่งต้องไม่มีโพสต์นะคะ ในโพสต์ในโพสต์ของแอคนั้นนะคะ แล้วก็สองนะคะ ไม่มีตัวละครนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองบันทึกคลิปโดยใช้ตัวละครล่องหนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาบันทึกคลิปกันนะ พี่เอาเป็นอันไหนดี เดี๋ยวพี่ขอเลือกก่อนนะทุกคน อ่ะ อันดับแรกพี่มาในส่วนของเป็นคลิปก่อนนะ พี่เลือกคลิปแป๊บนึงนะคะ อันนี้ดีกว่า อย่างเช่นเหมือนคลิปนี้นะคะ มีสองตัวละครนะคะ สองตัวละครแบบนี้เลยนะ แล้วแบบว่าพี่อยากได้แบบเป็นตัวละครตัวเดียวนะคะ ให้คนกดอีกคนนึงออกนะคะ แล้วให้เรานะคะเลือกตัวละคร เอ่ ล่องหนมานะคะ ที่เป็นชื่อตัวละครล่องหนนะ ทุกคนจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนพี่จะเลือกเป็น อันนี้นะคะ อ่า แล้วก็ให้เรากดสำเร็จได้เลยนะคะ นี่มันก็จะออกมาเป็นตัวละครตัวเราตัวเดียวนะคะ ทุกคนเป็นตัวเดียวของเราเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนทุกคนลองไปทำกันดูได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปลองในส่วนของรูปภาพ photo booth กันดูนะคะ พี่หาก่อนนะคะว่าจะเอาเป็นรูปไหนดี ที่แบบว่าเอามาแล้วน้องๆจะได้เห็นภาพกันนะคะ โอเคพี่เอาเป็นรูปนี้นะคะ รูปที่ยืนสองคนนะ เดี๋ยวพี่จะทำให้เหลือแค่คนเดียวนะคะ ทุกคน อย่างเช่นรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นสองคนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำเหมือนเดิมกันเลยนะ ก็คือเอาเพื่อนเราออกนะคะ แล้วก็ ให้เราเลือกตัวละครล่องหนมาเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นรูปหนึ่งคนเลยนะคะ ยืนสวยๆนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนบันทึกคลิปอีกแบบหนึ่งนะคะ เช่นเหมือนท่านั้นหรือว่าท่าเต้นนั้นหรือท่าโพสนั้นนะคะ มีแบบว่าบันทึกอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แต่พี่นั้นอยากได้เพื่อนของเรานะคะ มาอยู่ในคลิปเราด้วย อยู่ในในรูปเราด้วยนะคะ ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ โดยการที่แบบว่าเรากดเพิ่มนะคะ ทุกคน สมมติพี่เอาเป็นท่านี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าท่าเต้นแบบนั่งนะคะ ทุกคนแบบ challenge แบบนั่งนะ แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่มอีกตัวละครให้เรากดเพิ่มปกติได้เลยนะคะ กดเพิ่มข้างล่างนะ แล้วก็เลื่อนให้เท่ากันนะคะ ทุกคน แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะปรับ ยังไงประมาณไหนนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะ จากที่ว่า คลิปโพสต์นี้คือมีอยู่คนเดียวนะคะ เราก็ทำเป็นสองคนได้เลยนะคะ หรือจะทำแบบว่ามุมเฉียงก็ยังได้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ทุกคนก็ลองไปเล่นดูแล้วก็ลองไปปรับตามกันดูได้นะคะ ก็จะแบบว่าง่ายมากเลยนะคะ ทุกคน ลองทำกันดูนะคะ ลองทำกันดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
I've been so long, so long. I know attraction and none of this benefit. Cause I've been so